เฮ็ยจะไหนล่ะสบายดีป้าลุงด้วยมาแต่ใส่ปลินโอ้กี่เดียวบ่ไปพองดอง,าพองานดองบ่ไปพอดงานดองบ่กินข้าวแล้วมหมเนี่ยเหรกินแล้วได้ยังกินเนาะกะเปียกกะเปียกโอ้โดูดูมาเบิ้งมาเบิง้งอ่าบ่าวซื่อนุ่มด้อซื่อนุม่ม้วก็บซื่อนุ่มมาต้อนเด้อ ดูอะตัวจ่าแล่ผืนกระไดผิดรองเลยสู้ว่าเป็นแบบว่ามีคนหลับจ้างเนาะคือแบบอยู่อ๋อยู่สวนอยู่หันคือเอาทางขอบคั่วไปเลยนี่คือทำพาสปอร์ตไปเลยนะไปเลยไหนพออยู่ให้พออยู่ให้มันเห็ดมันไปต่อบ่ได้เลยชีวิตว่าชีวิตการเรื่องชีวิตทุกวันนึงแบบนี้มันต้องใช้ต้องจ่ายแคน่าแต่ก้าเฮากับบ่มีตีใช้จ่ายโมงใหญ่นีคือบ่มีเงินนี่คืออยู่ไ่เไรเลย บ่ได้จริงจริงเขาเขาก็ซื้อดว้เงินเขาก็หาทุอย่างทุกอย่างซื้อเนาะสิ่งที่ว่าประหยัดเงินได้คือบบออกไปใส่หน่อยเนาะเจ้าเคลื่อนที่เด็กน้ำมันลดแล้วนี่เอ้าย่าง โดยกาบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกาบสบายดีเอฟซีเบอร์สกุลสุขคนน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าโบว่าซิอยู่ทางฝั่งเราฝั่งไทยเด้อน้องพ่อพี่น้องเดี๋ยวว่าทางต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบาจิตอุตมพรคือเก่าอีกเซนเคยน้องพ่อพี่น้องเลยคือเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องทางบาจิตเองอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC. อ่ามาอยู่ที่พี่น้องพ่อพี่น้องอ่าเพื่อนอ่าของทาง ไอ้ที่เพลินพี่รองเลยเมื่อน,นี้นพ่อพี่รองทางบาัจจิตเองก็มาคนเดียวเมื่อน,นี้ก็ได้มา,าแต่บ้านนุ่นยางเนะาะไปสร้างไม้เว้นไปสร้างพี่รองไปถามเบื้องราคาไม้เนาะไม่สิ้นนี่แหลพพพระ,รพนนะพี่รองเพราะว่าคือทางพรักผู้ใหญ่เพลินนพ่อพี่รองคือทางครอบครัวอของโพร,รงคำสิงเพลินนั่นแหละ เมพนพาร์บีพรเพันธหยบรจิตเองเป็นสะพานบุญไทยบริจิตต์เองก็เลยนะ่ะไปถามเบื้องราคาแล้วก็สีมาได้ไรายเบื้องกันบาเป็นจังไดแล้วเดี๋ยวบรจิตเองชี้สั่งไมคขึ้นไปก็เลยหามากะเสียชัยแล้วพี่น้องเลยเวมาหาน้องแต่งมู่ก้อนบัดน,นี้ก็ได้น้องพ่อพี่น้องทางไอเดียพันพ้อมเป็นจังไดเนาะหาตั้งแต่ทางบรจิตเองนะครับนาทีเป็นสะพานบุญไทยกับทางผูพนักผู้ใหญ่เมื่อนั้นเนาะหามีทางทีมงานเฮาได้เข้ามาเยี่ยมจากสำใทยทางน้องเพิ่์ลโบน้องพ่อพี่น้อง,ลอง,องเลย กำลังเป็นต่างเป็นตะเพงพี่รองเลยทางน้องแถงยมูเพิ่นก็นได้กำลังเบาเก่งเนาะ <c ười> กมาคนเดียวปก,กติก็จะอน่ะมากระบ,บา่าค้ำแต่ว่าจะสายเน,ยนาะกระพอดีว่าถ้าสซุ่มบ่าค้ำเพิน่นพี่รองเลยเพอมาบ่าวค้ำเพิเนพเ่นไปฝั่งไทยเนาะไปทำงานอยู่ฝั่งไทยแถโวโคราชเนาะผมพี่รองเลยเอฟซีทางโคราชเด้เอเนาะแมนบอโคราชนี่แหละเ <c ười> อ,อจาจังไรก็คือว่าลืมเลยพี่น้องนะจะเป็น นี่แหละผมบอกเ,เนาะฝากไงเด้อเนาะพ่อพี่นอ้องพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะป่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปทำไทยทั้งไอเรีพันก้อนนี่นะเนาะมาปูอ่าอาดนั่งอยู่นีก่ก้อนพี่น้องเลยเป็นจังไดเดือนนี้ก็ได้เนาะอ่าเห็ดยังอยู่ปัจจุบันนี่โต้นโพต้นไฮเนาะอ่าใบไม้มันปุ่งพี่น้องหนาก็ถือว่าอ่าคุมเด็ด่อายากชอดปันใดวันใดก็ได้ à tô. điều khó đi học phải say đi, àสบาย đi à,สบาย đi, ok ok, à khổ nhà này bên này nữa, con, à, gin đấy đấy, à, nhiều hơn con điều. à này ai, yunie một mình, à, sử đồng tiền mu đi bay đó, cô phải, khó, không, không phải đi bay bao, cô phải đi học, nó. เราอยู่หน้า,าแล้วคือว,อว่าเนี่ยเห็นแล้วนั่นแหละอ่าคือมาเมื่อนี้กับมาเยี่ยมเนีอยไงเด้ออ่าต่างพาทางเอฟซีเป็นมาเว่ว่าแไงก็เอ้บาบว่แบบยังไงเว่ยทำไทยซะ,ะปเป็นเช่นไรแต่ปัจจุบันนี้ยังออ่ัพโหลดคลิปลงอยู่บ้างลงอยู่เรื่อยๆบล่าลเล่นกาลงไปไเรื่อยๆคลิคปต้องคลิป เป็เจงไหนไอ่ตอบโจได้ดีอยู่บ่ทั้งวิวเหรอบ่ติดลบบ็ง่ายติดลบบ่บ่ข้ามก็ติดลบคือกันแล้วปุ๊บไปไทยเลยบ่ข้ามเพราะว่าพากันไปเมื่อเช้านี่สามสี่เดือนได้เงินเท่านึงกะบสามสี่เดือนจึงว่าจึงหดร่อยร้อนก็ได้กะคำหดร่อยร้อนมันบ่ส่งมาให้เนาะเาก็ได้อยู่บ่ได้นี่ ได้นอืมเพราะว่าลูกเต้าเนาะขอบคุ้มทำยูทูปมันก็ใช้เงินหลายอยู่แล้วออหลายนี่นี่หลายแสนเนี่เพราะว่าอีกอย่างนี่่าสุดนี่อเงินเดือนของไอช่างเกาะไอของไอช่างเกาะของไองอ,งอ,อิเนเทอร์เน็ตขึ้นเออขึ้นได้น่ะคอยแต่ก่อนคอยเติมนี่รายเดือนในเดือนละหนึ่งแสนเนาะค,คือเขาใาหา้เดือนละหนึ่งแสน คือเติอเข้าไปได้ได้อยู่อาทิตย์หนึ่งอัปโหลดมาคลิปย์สองอาิปย์ได้เม็ดเนาะตอนนี้ทุกวันนี้มันขึ้นไปแสนเศร้าได้จากแสนหนึ่งนะกลายเป็นแสนเศร้าเมื่อเดี๋ยวนี้เอียงเอียงกระเพงเม็ดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนั่นแหละพี่้องเอลยหนึ่งมากก็คือว่าแน่ยเลยค่าน้ำเมืองน้ำมันน้ำเนยเนาะค่าไปค่ามาคก็ว่าแน่ยเลยพี่้องเอลยคันต้องบืนต้องสู่และอ่าคันใจมักคือว่าแน่เลยพี่้องเอลยใจมักคือกันอยู่แต่ว่ามัน มันเบิ้เบิดได้สักหน่ยเนาะอ่าเป็หมากกลับเาไว้แล้วมันติดหลบเรื่อยุอไว้อันนี้กับปืนล่มลุกคุกค้านก็จะสื่อ,อ,อคือแบบประคองนะพอว่าสองเดือนสองเดือนสามเดือนด้หลับชนึงคือกันค่อย <c oughs> คือแบบปกเกิเนเลยนะเออแบบอ้เจอมาหุยหลายเดือนแล้วเจอเออคือแบบถ่ายประคองติด,ตดเออ,เอ,อติดหลบ เออได้อย่างไอ้อินเทอร์เน็ตได้นี่มันมันบ่ฮอดอาทิตย์นึงกะบ่ฮอดบ่บ่ฮอดเนาะเออ3วัน4วันแม่นๆๆเอ้านงเตโมมานี่มานี่เออโอเล่นหันแล้วบัดนี้นีมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาพี่บ่เอายังมาตอนมนีเนาะมานี่ก่อนเด้อมานี่ก่อนเฮ็ดจังได๋ล่ะสบายดีป้าลุงด้มาแต่ไสปลินโ กีเรียบ sí oh ้ไปพ่นงานดองบอไปพ่นงานดองบ่กินข้าวแล้วมั้ยนี่เหรอได้ยังกินเนาะกะเปียกกะเปียกโอ้ดอยดยมาเบิ้งมาเบิ้งอ่าเบาชื่อนุ่มเด้อชื่อนุ่มนะกับชื่อนุ่มมาต้อนเด้อโดยอาตุจ่าและเพิ่นก็ได้พีรองเลยเอ้อเอ้เอ้อเอ้อเอาอเอ้เนาะ เออเวียนมาหาเด้อเอ้ยเด้ออ๋อสวัสดีเบิดสู่ครูสู่คนเนาะน้องแตงหมูหยังเลยคือนี่ได๋ค่อยๆสวัสดีเด้ออ้าน้องแตงหมูสวัสดีป้าลุงเลยนี่ฮะสดีหยังเลยนี่เนาะมาสดีก่อนเออเอานั่นแหละพี่น้องเยมาแต่ถามนะคงนะคมแ่ับอยู่แถวบ้านยางนี่ก็เลยแวะมาโอแวะมาหาน้องแตงมกับไอ้เลก่อนว่ามาแต่หึงแล้ว พีจะได้เสยอตั้งแต่เมื่อนนองมาบรมีภูดมาหาบอบอถอยถยพี่น้องเ้ยกะข้านึ่สัปปาเขาได้สเดียนี่ซือกิงนเาื่อิเาบอถูกมีผู้ผู้ใเป็นซื่อหาเออคอยอ่พอร์ตถูกถสาธุนำเนาะถือว่าเป็นชดช่วยก็ได้เนาะจะมันน้องเต็งมุ้งไ่ได้กินเข่าได้นน่เนาะอ่ ก็ซื yeah uh, ้อให้ฟันแย่เนาะมีแต่ว่าคันเฮ็ดเวียกอะสีหาเฮ็ดน้ำแถวบ้านเท่านี้เนาะไปใส่บัวได้มันบ่เนี่ยคือมีไร่ปลูกพักปลูกหย่าไปได้จะมีไร่ปลูกเฮ็ดกระกจะไปนี่แหละโอว่ามันบัวจักในเฮ็ดเปนหลับจ้างบัวกระบอกได้ที่ไหนนอกจาก พ,พกพักผูใหญ่ดีด้ยเพือ่อนคือมาหาเด็กเขาี่เบดมือใช่ไหมมหาเด็กเขานน่กินยี่บ,บกขนมแบบบ้าฮะ <laughs> <c oughs> นี่คือไดนี่ขันเขาาประกางบ้านเด็ดต้องดิ <laughs> มันกำลงังเนาะเบาแม่บะหมีกับเข้าวบะโฮเดอืมัมนมันชุกคนดอยู่ได้เลยพี่รองเลยอ่บโบ,บตี้ได้อันนี้ได้เข้ามาเด็กน้อยนี่ได้นั่งนั่งเก็บใจล่ะต่ำกะสิบห้าเศร้า ซิมหาราาวเนาะสองคนนี่นะนั่นแหละคอยจะพาโบจะเป็นครึ่งบกเขากลางบ้านเลยกข้ามาได้เขานี่ต้องได้ชื่อเนาะกระดิกงน้อยแบันาขั้นเห็นแล้วบัดยากเนาะจากทุกทานโลกผมมีก็ต้องถโอ้โหมือจินเนาะอืมได้เข้าไปเลยพี่้องเอยสายเดียวมืนอนี้กระได้วายู่ อย<ง> <sia. S 1> ่างเงี้ชี้ลงสวรรค์นี่ได้ละพุนทั้งเบาตาผู่พุนมาพุนยังไปบ้านนากระทิงอยู่พี่เราเลยเดี๋ยวมึงอาจจะพ้นพุนแหละมาแล้วก็สินัดกันลงสวรรค์โตมาสายแน่มันอีก็ได้เนาะอืมเอ้ยโอ้ยจะท่อทอยนะท่อที่ไอ้ท่อขนาดเลยท่อที่เป็นบ่อเนาะจะท่ออยู่หักเค็ดอยู่เนาะมันทอยบ่ได้มันจะเป็นนะมันต้อง ทัประคองไปคือแบบทำได้กียบไปแบบเหมันนป็นวน่าพ่าไงคือเขาท่อแต่มันมันมีแบบกำลังใจกีไปไปเป่เดือเขาเด็บสูดคือคือคือลักลักน้อยล,ลักลักที่ว่าไอ้เงินเงินคำใช้อยู่ปัจจุบันนี่คือทางยูทูบนี่คือหลายๆเดือนมันบ่แน่จ<า>นจังไรเดือนสามเดือนอย่างไรแต่ว่าเงินเงินที่ว่าเขาซื้อกินภายในครอบครัวเขาได้จะเอามาแต่ใศษส่วนใหญ่ส่วนมากส่วนมากลักลักๆ้ยนะเป็ดไก่แล้วก็ ผมมียังคือบบกบตกซื้อยังเลยออยู่ในหน้าแบบนี้คือบบไปใส่เวลาบบมียังคือคือไปคือในนี่แี่เขาต้องโอ้ยาบบมียังต้องอยู่หน้าที่ว่าที่ย่างเขาอยู่ในนี่คือแซดดี้เออเป็นเป็ดเป็นไก่เมนบะเออก็คือตะว่าอะอ้คนเห็นยังคึ้นในนี่แหละเวลาบบมีเงินบบมียังบบมีเงินกินเป็ดไก่เนาะเป็นขาขาขาไฟฟ้าซือเวลนักปุกะขาย แค่ใครเห็นเนอะอืมบุคานเนาะแต่ว่าคือในเรื่องการที่นาเห็นหน้านี่คือทั้งทำบริฮ็ดเนาะแม่นบ่มีมีหน้าบ่มีอยู่บนน่ะผมมีหน้าเนาะมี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 เตทีเนาะมีเตทีเฮือนเนาะแม่นบ่อืมเออคือแบบให้มาเจอบาเข้าใจหรอกเออเอาหน้าก็บผมมีการทำแบบ ว่าง่ายค่ะตอนแรกก็เออคิดว่า YouTube ก็พอได้ะแก้ไขที่ผ่านมาครับบริจุณนะขนาดนี้คือไอ้นี่คั้นเอาถามตรงๆคือคือมีคุ้มคึดว่าชีจะชีอะไรลงไปไทยอีกอยู่บ่อยนี่คุณผิดผมคิดคิดเด้แต่ว่าต่างจากเดี๋ยวนี้ก็ก็ว่าได้อยู่บอกาสดีสุขภาพไม่ได้น้องเรื่องเรื่องเหตุการณ์เห็ดแต่ว่ามันชีมี จับจ uh. uh. okay. nah, nah, si ้างโบแค่น uh. um. uh. ั้นเองไม่ว่าถ้าเดินทางไปแลหละโบโบบวกบวกกานทัวร์เขาสีจ้างหรือบวจ้างเขาก็เยหางานที่ว่ามันมันหนักได้แล้วเนาะี่นงานหทวงงานนี่พวกมันงานหนักอยู่แล้วหนึ่งงานเพราะว่าเพราะว่าอย่างยื้อลายมันโบได้ถ่ายเห็นทำโบได้บ่เพิ่นเจ็บเออเจ็บเจ้ถ้าแบบยางยางเยื้อนี่เจ็บด้วยโบฮัตเตหิตงานนัก ันยงเออบ่ได้ก็คือในในเรื่องแข่งข้าอ้ไรนี่ถ้าว่าแบบนี้คือชีบุ๋มเหมาะกับเห็ดงานเนาะแหมืนเนาคือแบบว่าเห็ดเห็ดได้แต่เด็กน้อยๆหมืนบอกเนนเเออเห็ดของเฮาเฮาเอาเฮาจิบเฮาเมื่อยเฮากระนั่งเนาะเน้นเดี๋ยวเป็นน้องเพิ่นแบบจัดชีแรงแบบได้แล้วได้เนาะปีคนที่เอ็ดเดนคนแลบ่ได้เออได้ก็ต่อวันแปดชั่วโมงอ เดินงงไปต่างก็ได้ดูดูคือทางเอื้อยได้สิเอื้อยยังก็เอื้อยเอ้ยขาวเนาะเริ่มซื้อในจัดเนาะเอื้อยขาวก็คือมีมีคุ้มคดเดอยู่บ่มีคุ้มคดไว้จุดดงไทยอยู่บอมีมีมีวางวางเผนไว้อยู่บ่บ่วางเนาะเดี๋ยพังไปเรื่อยๆเนาะพังไปเรื่อยๆคือทางน้องๆเพิ่นบัด กำลังกินอยู่บบดนี้เนาะใ,นใจความผิดจะหวานใช้ใบว่ารูว่าเป็นแบบว่ามีคนรับจ้างเนาะคือแบบอยู่อาอยู่ส่วนอยู่หันคือเอาทางขอบค้วไปเลยเนีย่คือทำพาสปอร์ตนะไปเลยไหนบ่อยู่เลยบออยู่เลยมันเห็ดมันไปสอบ่รได้เลยชีวิตเพราะว่าชีวิตการเรื่องชีวิตทุกวันนี้แบบนี้มันต้องใช้ต้องจา่าย แคน่าตาก้าเฮาก็บบมีติเออการมามีนี่คือจะเอาไปเบิร์ตควบคู่เลยแมนบ่กันสิป้าใบหนีบุมีมีคนเอาแมนบ่มีมีคนเอาอยู่บ่ล่ะคือมีกับคือสิบะปล่อยนั่นแหละปล่อยบ่แมาปล่อยห่างลูกเออขี้หอดเ้ะเนาะอืขี้หอดลูกขี้หอดเต่าอด้รพี่น้องอือมีแต่ว่า คันอยู่บ้านอยู่แบบนี้น่ะมีมีเขาเจ้ามามาอันนั้นอยู่บ่มาครับบอกให้ไปให้เขาเขาเจ้าเห็นเนาะเขาเจ้าเห็นมาเฮาว่าเออบ่แขงแฮงแน่พี่น้องเอ้ยนงานงด้เนาะจังสิเหมาะแน่พี่น้องเอ้ยอ่มันยังบ่อ่าเจ็บแน่เนาะคือตามสวนตามยังคือว่าคือวบ่คืองานิบอ่าอยู่ทั่วไปได้งานทั่วไปนี่คือมันบ่ได้ต้องทํานี้อยู่แล้วเพราะว่า งานยุ่งเทพะดูทีแล้วเป็นยังไงวันไหนก็คือมามามาใส่บนนีหนี้ถแท้หน่อยเนาะโบแตก่ฉันบอกยิงน็อตเขาดีเลยยิงฉันบ่แม่ยิงเขาไปเลยเดี๋ยู่ทางในมีน็อตอยู่แม่เออใส่ใส่บนนีรถหน่อยเนาะวนีหนู่นแล้วนี่ยิงเห็นคือมันมันมันแตกแต่เขาจะมาประกอบกันบการยิงน็อตเข้าไปอืมเโดยโดยพี่เราไง เอาจังได๋กะมันมันบ่ได้มันบ่ได้ลงผมผมไอ้เหมือนปกติแต่คมนี่บ่เจ็บบ่เจ็บเออแค่มกแค่จึ้งเฮนี่กเจ็บคือเก่าพับนั่งคือเฮานั่งนี่บ่ได้แม่นบ่ได้เลยบ่ได้เลยคือว่านั่งแนี่กส่วนมากสิเอามอนมาหองอเจ็บดนั่งซือก็นี่คันเฮ็ดอันนี้่แกอันนี้น่ะยังยังยังเป็น สิ่งที่ว่าเขาเน่นี่อยู่นี่เนาะบ่ได้เลยพี่เนาะอีกอย่างเพราะว่ามันอ่าอันนี้มันเป็นเป็นสะสมแน่ตั้งแต่แรกๆหมอเขาบอ่อห้จะโค้งนักเขาบ่เห็ดเบียดนี่บ่ให้เขื่อนฉี่แต่พอว่าคอยมันต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวลูกยังแดงๆอยู่จริงๆนะเออทำบ่เห็ดบบบ่ได้แล้วบัดนจีเขาจเห็ดห่ต้องให้พักพอนะให้แบบว่าเพลหายดีคั้กเคงขาาให้ดีคักจึงเห็ด ปกติเขาให้นะสาบสองสองปีขันต่ำเขาจะให้เห็ดเวียกเลยหยกทองนักแบบนี้โดยเขาเขาหามเลยอ่ะหยกของนักเดี๋ยวเขาหามเลยแต่ขอเห็ดบดเอราะมันจําเป็นนะมันอยู่กับลูกอะโอ้แมนแมนเห็ดแะไรคำเห็ดบ่ได้เนาะเอ้าน้องเจียงโมอ่าเป็นยังไงฮะกินฮอตดีฟซีอยู่บ่อยากว่าอย่างแน่นำเีฟซีนะฮะ บอกก็กำลังเบาก็ตีบ่เฝ้าไม่ข่ะน้องเมื่อนี้เมื่อนี้ได้ฮะถ่ายคลิปลงให้ทั้งอนณาป้าลุงเพิ่นเบิ่งได้บ่มืาอนี้ถ่ายสบ่ถ่ายได้เออบอกได้ไรกับป้าดงฮะเออมาเยี่ยมมานาน้องแต่งมูอเนเดอร์ดูมาเยี่ยมน้องแต่งมูเนเดอร์เนเดอร์สนับเออเออเจ้เนาะ กินขนมเสร็จแล้วพี่น้องเด็กน้อยเนาะพุ่นพุ่นี่ก็ได้พุ่นเนาะเออ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าคือว่าน่แหละงบิเองก็ดลนเื่อคือกันเนาะอ่าตงบ่ได้เข้ามาหาแต่ลนก็คิดอยู่ได๋คิดอยากจะมาหาอยู่อ่าโอ้ว่าบ่ได้ไปหาน้องแต่หมู่แต่หึงนี่ก็โอ้ FC ก็ว่า à nông tiền mua bảo kinh leo nà hắc <laughs> đó nó về là hòa chảy chảy một ngày đấy cứ bùng lên thì cứ dù có đẩy lên đây dù có đẩy thì kinh khẩu họ có sự gì, ngân họ có hả thuộc. thu giang thu giang sự nó sinh thì ba ไปฉัดเงินได้คือโบออกไปใส่น้อยเนะาะเจ้าเคลื่อนที่เนี่ยน้ำมันหลดแล้วนี่เอา้เอาดดอย่างให่ายๆเลยเนี่ยเคลื่อนที่กันเงินแล้วปัดไปคือไปในนี่เลยนี่ถ้าก็เห็นขนมนี่เ็ได้กัดนี่ก็ต้องซื้อเนาะเออใขยุกันะของเด่นบ่ได้นั่นอ้าแมน่เอ้ยอยากได้ของเด่นของเด่นว้ายหให้กันได้ให,ใ,หให้กันบ่างอยากได้รถเออหากซื้อให้ยังบ่ซื้อ ื่ไปือตัวแเนาะเออนได้ใหญ่ก็บ่มีให้อือัน0 0 0 0มันแพงไดเป็นแสนก็มีอ่าในเรื่องรถก็ได้พี่น้องเอ้ยป๊าเตอมนกําลังจลิ้นรถครับตัวนี้น่ะเด็กน้อยเนาะกําลังกเด็กน้อยน่ะนันแล้วจะว่าไปเห็นบ่รถ เก่าเก่าก็เกือบข้อหักข้อขาดนะจิบมาให้เขาเลยตัวเขาถิบอ๋อตัวคงก็จะถีมเป็นปะแน่นเออไม่บอกขั้นใหญ่ใหญ่อันนั้นนักสุดพี่เดชห้องเขาถีมขั้นแหละยังหนักปะไม่ยังนัเหรอเดชขนมมีอยู่ขนมยังมีอยู่ข้างในน่ะเน่เน่เนี่เป็นนิรเลสเออนี่รถได้นี่ไะคือว่าอะไรพี่ลองอันนี้มันว่ายังไงมันเป็นปกติของเด็กน้อยเลยมันกำลังกินกำลังอยาก คำว่าห้องคัดกแอบเนาะนั่นคอยอยู่ครับลูกแบบนี้ผ่จะเป็นของผมไปใส่เลยบุกข้าอีกกัางบ้านอ่ะเออเนาะคนเอาแชนเนาะสู้มีแต่ว่าตัวนี้กัปลูกพักปลูกมีปลูกอยู่บ่ปลูกขยายออกหลายหลายเอาไปขายมันบ่ยังเพราะว่ามันกำลังในหน่อยกำลังเนาะ แต่ว่าเขาก็ต้องเอาไปขายอยู่แล้วแมนบอลไม่เช่ไปขายแมนบอนี่กาฟังเบิ่งคือต้นแรกอันดับแรกนี่คือไปว่าให้ให้ได้กินก่อนขายยขากูซื้อเนาะขาอยู่โอกหนุ่มผี้องเดินกว้งแน่เลยเดินกว้งทีบนที่คือทั้งไอ้นั่นะปลูกผักปลูกมีนข้าวกระดีอยู่ตามทั้งไงทั้งนั้นเป็นผักเป็นช่างกับปลูกปลูกอย่างอีกเพราะว่าเป็ดไก่มันส่งมาจิบอีกแล้วเนาะก็ต้องหาเนี่ยมาล้อมเนี่ยมาอ้อมอีกรอบ บม่ได้ถ้าเ้าปลูกไปโหลดมีเก็บม่ได้เป็ดจักรตัวใช่เป็ดกะตัวแรกมุดแหละก็ซื้อมาซื้อมาใหม่อีกสามสี่ตัวไก่เขาได้สัตวนิดจักรตัวได้ไก่อย่าไปทั้งหมดสี่ต้นประมาณสี่สิบกว่าอ่านไปหน่อยสี่สิบกว่าเนาะเออสิี่เล่น้อ่อ๋อถ้าไก่ใหญ่เลยมีแต่อันนี้แหละอาชีพเขาเนาะที่ว่าเขาเห็ดงมงมงเงี้ยนน้ำเพลนน้ำซาน ก็ต้นนี้จะหันมาลงทุนปลูกพักขยายันการไล่ตื่อือ่โายเฉพาะในเห็ดแหละอยู่มีขยายออกมาอูอก็ออมทั้งรังเพละเพราะว่าทั้งหน้าบ้านถ้านี้มันปลูกบ่ได้เพราะว่าอย่างมันแบบว่าตื่นเ้ามาพวกไก่มันใส่รดแล้วเพราะแถวเนี้ยเลยเลยแล้วเป็นจังได้แะคือทางในเฮือนครัวเฮ้าเดี๋ยวนี้ยังบริทุทเลยมันบ่มันมันบมีหกบ่ เกป่าใช่มีเรือพูดเลยถาดเตึงมงวงใหญ่เลยเนั่ยันยอันเนาะอันตรายกับเด็กน้อยเด้อบ่นี้มันมันติงดเด็ดดูเด็ดอยู่นะไม่เล้วปลาชีหาไม่คำยัดยัดน,นะครับยันเน้นเนาะคืออนะที่ได้นะมันเป็นย่ยนในใกว่ามันจึงเปลีน่ยนั่นนะ่ะตอนแรกเขาบริจาคเล็กใส่พอดตัวแรกไปเห็ดเอ่อขอกหมูตอนแรกเห็ดขอกหมู มันรู้บริษัยยังบอกเขาเอนใส่เล็กใส่เล็กไอีลายยันไงนะลายหยุดเห็ดเด้ขหู้หมูบริษัทก็ได้เนาะขึ้นวันนี้เนาะแม่นหมากอแต่นี่ไปซื้อของบริษัทวัดสีมาเห็ดเป็นเห็ดหัวเห็นี่นะนะมันก็ได้บริเน้นเนาะอ๋อคือว่าฮันเละน้องก็น่าเต่งมูเอ้ยจังได็กก็ง่ายไปวัยเด้อเห็ดเผือกคัว บ้านนพี่หม okay. uh, ู่ใหญ่5เงินเฮ็ดเฮือนครัวหรือว่าเว้าจริงๆเนาะอ่าลงทางช่อง YouTube ป้าลุงเพิ่นอ่าอยากเบิ่งอยู่ไดเนาะมื้อนี้เฮ็ดหยังให้ป้าลุงเบิ่งมื้อนี้ฮะพอนขนมเอออมยิ้มเออเฮ็ดหยังให้ป้าลุงเบิ่งมื้อนี้ฮะเฮ็ดหยังให้ป้าลุงเบิ่งเออ่เอ ไอเราบ่าวบ่้นี่ฮะมันมาเรื่อยเนาะมันมาเรื่อยเพิ่นบ่นั่นได้อืมอ่าน้องเตรียมมั่คันได้เงินนี่สิเอาไปซื้ออยังเฮ้ยเตรเงินสิไปซื้ออยังคันได้เงินบอกลราบ่าวได้ไหมไอไปสิยิ้มเนาะไอ้ขืนเบิดเนาะอืมแต่เขอเงี้ประมาณเท่าไหรย เขาเนี่ยจุปานเด็กเล็กซื้อมาใหม่มีสองกระสอบเขาเขาห้าสิบโลนี่บ่โอ้ดีดีไอดีแล้ดีแล้เป็นผู้ใหญ่บ่ผู้ใหญ่เน้อเนาะเจ้กระสอบคนซื้อให้เขาเจ้ากระสอบหนึ่งเขาเนี่ยกระสอบหนึ่งเราโอ้ไปไปเจอราคาเขาคิดเปลี่ยนเศษด้วยลยพี่รองดีดีได้ ทำรดา่ซองกระสอบนี่หลานหลันหลัทบอหลันบ่นแลขึ้นอีกนีขึ้นอีกเวะน้ำมือเนาะโอ้หเงดิเฮงดิขอาใจโดนเนาะุกใจโดนพี่รองเลยเนาะ้าเข้าเบิดนี่คล้ายใก่เกื้ดเบิดข้อเพราะตมีทีไ้กระสอบนึงกระสอบมึงเจ็ดแสนแปดแสนนาวเขาขึ้นอีกเนาะเอาเอาเอา จังใดกะคือาาว่าฮันเด้เนาะฮะชู่มๆอ่าอัานนี่กะอาการยังคือเก่าอยู่บ้างไอตั้งแต่มตเ,ตมเมื่อนั้นมาจนที่ว่าน้องๆเขามาหาเมื่อนั้นกะยังคือเก่าอยูออ่มันมีเล็กเนาะใหญ่บ้างจังใดอ๋อเนนกเปกมันนจรสิสัตว์ตัวนี่แหละตะปูป่ะตัวปู ยิงใช่ยีเพราะว่าอยกับบุหูเนี่ยตอนเห็นกะคือว่าวนมากเห็นตอนเอ่อเวลาไปเอ่อเอ็กซเลยเอ็กเซเลยเห็นเห็นนูยนี่ิตอนผ่าตัดเขาบุหัยเห็นเนี่ยเขาบุหัยเห็นเขาเสผ่ากันอุ้ยเนาะทุกญาติเลยพี่เราเลยแม่ญาติเออคอยขนาดคอยญาติแต่คอยจะเป็นนี่คือเพราะว่าหนึ่งคอยเป็นคนยันเข็มอยู่แล้วแล้วก็ยานเกี่ยวกับผ่าตัดู่แล้วขขอผ่ากันวะนี่ พอจะเปิดเบอร์นี่เขาจะบอกให้เปิดเองมันี่มีคนหนึ่งประตูมาขุดบ่อรับไปเลยจนมาชวนทั้งเมืออดีบางคั้งนี่เขาเห็ดแต่ปุบปับๆบางครั้งนี้เบ่อทั้งนั้นเห็ดดิเออเลือดบุหรี่บ่อเลยส่วนที่ว่าเขาเกิดด้วยประเทศนั่นนะบ่อฮะอ๋อจังหวะใช่ไหมมันแตะอยู่ในม่นอะไรแบบแบบมันพุ่นสิโรนิดเนาะมันช้ำนิดเนาะก็คืออันนี้นหะถ้า พี่สัตฐานสัิยฐานมืองนี่ก็กมัณพวกเขาไปโดนเขามันเออไปตํากระแทกกับเตามาลายกระตูแบบปุ้ไปแบบเข่าไปตําใส่แบบมันยุบรดหน่เนาะแบบว่าบโบมีแบบว่าเดือดตกยางออกคำคำาาชีุโต็ก,องงอกอือกกบชีซำในเนาะเออคือจะเป็นแค <ปะ S 1> ่นี้ออกอยู่เล็กหน่อยแถวหนาเออแค่นี้แหละเล็กหน่อยเอาเอาส่เ,อเ,อสเห็นจังได้เนาะ เป็นงก็ต้องจให้บึงแยงลูกเต่าสู้ๆได้น้องอนะแตงโมใหญ่ไปไว้ปุ้ยเพลงน้อยนอนคักรีนี่เนาะอมาเพื่อใดเดียวทั้งน้องเองสิไปเหตุงานต่อเด้ออจังใดก็ได้อ่าพี่น้องเลยพิสพาประกันใดกับขอโทษขอพายได้หลายเบื้องเบื้องน้องแตงโมไปซื้อนมกินเด้อเท่าไรนี่ฮะ ไป <aunque S 2> เอ้าเออเอาอีลาเออมาลมหนาวว้าน้ำเบาได้หลายนี่เด้ออ่าพี่แองเลยเออเอาโอเคโอเคปั่นกัินกับน้องเด้อเอาโอเคได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไน่าทางน้องๆอย่างฉีมาเยี่ยมหมโดยอ่าพุ้นแอปบรรยากาศค่ำบ้ากับมาอ่าจักย้ำในคันเพราะว่า ทางบ่ตาบ่แสนเพิ่นจะออกไปงานเด้อ่าทางบ่จิตบัดนึงมามีเวียกทางนี้แน่แล้วก็รัดกันแต่เก่าน่ะมีแต่ออกมารัดแล้วก็ไปูเจ้าบัดนี้คนเดียวบัดนี้ตี้บ่คเนาะเออาโอเคได้เด้ออยู่ดีมแงเด้อเด้ออาสบายดีสบายดีาพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ซั่นบ่มาพ่อใหญ่สบายดีแท้แนี่เออสบายดีโสดีสดีโอ้ยเนาะเอาบ่เป็นังไดตามภาษาเด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอากราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC บดุุคนปาโตงัวน้องิหมูหลายแท้นี่แม่นบ่บ่แม่นดิ อืมเอาโอเคพี่น้องเอ้จังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีบักกูสุขคนอยู่ดีมีแฮงอ่าประจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะพ่อพี่น้องเอ้อ่าขอให้อ่าเป็นงกำลังใจให้ทั้งไอเดเนาะอ่าครอบครัวเพื่อนน้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ตัวนี้ก็กำลังอ่าอกอ่างอ่าแบบว่าในเรื่องอ่าครอบครัวเรื่องความอ่าอยู่ความกินเขานำซ้ำปลาหรือว่าเป็นคำคำแก้วเนาะอ่าเพราะว่าเขาบ่ได้ไปเห็ดไปหากันอยากไปก็ไปเห็ดบ่ได้ หนึ่งจากชขภาพระังกายเข้าเป็นแน่นี่เลยพี่น้องเอาชู่พี่นอ้อ,อ,นองเลยสำหรับคลิปนี้ขอดาพี่และน้องไปก่อนเด้อขอให้อยู่ดีมีหฮงบุดสุขคนขอเกล่าคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง